สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับ ตอนนี้ถึงปลาจีนแล้วครับ แต่ว่า
ปลาจีน น่าจะกินปลาดุกนี่
ปลาดุกก่อน ตอนนี้ตี 5 ตี 5 ครับ มื้อแลงพ้อกันอำเภอศรีมโหสถ ปากทางบ้านคีรี ซื้อกับข้าวครับ ยามมื้อเช้า
ไปแห่ไสเนาะน่ะ
ตลาดน้อยครับมื้อนี้
เพิ่นสิไปแห่ไส
ตลาดอาหารสำเร็จ คืนนี้ครับ คืนนี้ ปากทางบ้านคีรี อำเภอศรีมโหสถ โอ้ เพิ่นเอิ้นไปกินกาแฟอยู่นะ
ไม่อยากกาแฟให้กินซื่อๆ แต่กินไว้
เนี่ยนะ อุ้ย ก็จะไปกันวันเนี้ย
ครับ
เพิ่นสิไปแห่ไสน่ะ
ไอ้นายกเอาอันนั้นไปแจกแล้ว
ครับ มื้อแลงครับ
แจกแล้ว
ค่ำนี้แหละครับ
ไปเบิ่งเขาเหรออยู่นี่ ไปเบิ่งบอกมาแล้ว โอ้ยยังไม่ไป
ไปคืนนี้เลย
คืนนี้แหละ ไปเบิ่ง เอาอีนายกเอาบัตรไปแจก
มื้อนี้บ่ได้เอาเครื่องครัวมาครับ ซื้อสำเร็จ
สำเร็จ มาดูมา
ตลาดบ่ใหญ่ครับตอนนี้ เข้าตลาดน้อย
ได้ซื้อผักผมเมื่อกี้ ผักลวก
เออ ผักกินกับป่นน่ะนี่
เอาไป
เอามาแล้ว บ่พอบ่
โอ้ บ่เห็นเลย
กินบ่บำรุงบ่ ไข่ลวกบ่
ไข่ลวกเราก็ใช้บ่
นั่นดิ
เอาบ่
คนละแก้ว
อ่า
มีครับ ไข่ลวกมี
เอาสองชุด
ครับผม
ยิงเอาวะ
เลยมา มุมนี้ เอาเลย เดี๋ยวผมทำให้เดี๋ยวนี้เลยครับ มา ยังไม่เดือดเลย ไข่ลวกเลยมา
สำหรับท่านชาย
ไข่ลวก
เป็นโปรตีน
โอ้ ผักมีแต่งามๆ เลย วันนี้ตลาดน้อยครับ
โอ้ ต้องมีสูตรด้วยเนาะ เออ ลวกก่อนเนาะ
ครับ ทำให้เลยพี่ แป๊บเดียว
โจ๊กก็มีตัวนี้ โจ๊ก นี่เด้ โจ๊กฮ้อนๆ บ่เอาบ่
ซื้อเขาแล้ว
เราจะกินไข่เราต้องกินนอกวง ไม่งั้นมันจะพิษคายออก
คายออก
ปากทางบ้านคีรี อำเภอศรี
มโหสถ
ศรีมโหสถ มื้อแลงครับ
เดี๋ยวซื้อย่างไปให้เด็กหน่อยมัน
เออปิ้งตับปิ้งตับปิ้งหมู
ผมได้ยินรถโฆษณาพี่ไปเล่นที่ไหนนะ เมื่อวานหรือวันไหน
บ้านอะไรบ้านคีรีอะไรสักอย่างศรีมโหสถ
อ๋อบ้านนายกเพิ่มมาเหรอ
ครับ
ได้ยินเห็นรถมาประกาศอะไรแวบๆแล้วก็ไป
ครับ
นะครับ
ครับผม
มื้อแลงครับ อย่าลืมอย่าพลาด อันนี้อยู่ใกล้ๆกับที่พักเลยครับ ออกมาบ่ถึงกิโลครับ กับข้าวสำเร็จ
เห็นป้าดาเอาอันกล้วยขึ้นบ่
บ่ได้ขึ้น
เพราะว่าเขาขึ้นอยู่แหม
บ่
บ่ได้เอาขึ้นบ่
บ่
ฮะ
ซื้อเอาในอันนั้นก็ได้ตั่วเซเว่นบ่
โอ้ไม่มีเวลาเก็บแล้วแบงค์
อ๋อ โอ้ทางนี้มันให้กับเขาวดีเนาะแต่แซ่บเนาะอาหารสำเร็จ
อาหารสำเร็จหลาย มีแต่เป็นตาแซ่บเลย
ทางนี้โรงงานบ่
โรงงานแล้วแถวนี้
304แล้วเนาะ
<laughs> นิคมเลยแหล้ว เขต304
บ่สังเกตบ่เห็นเราใส่ชุดจั่งซั้นก็เลยถาม
เนี่ย
นี่ล่ะเขาก็เดี๋ยวจักหน่อยเขาไปทำงานเขาก็มาแวะซื้อกับข้าวยามมื้อเช้านั่นล่ะ
พร้อม
สำหรับคนทำงานน่ะ
เอาบ่ขึ้นไหนก็โรงงานดิ
โรงงานคือกัน
เอออะไรกับซีเกตโรงงานถ้าฝนไม่ตกเดี๋ยวเราล้อมึงตัว เสียบี้อ่ะ
เสียบี
ฝนตก
โอ้ย
ดีเดะมัน บ่ตกอยู่ตลอดเนาะ
เมียน
ก็ยังได้เล่นอยู่ เอ้าแม่น้อยไปไสล่ะ
อยู่นี่ก่อนก็ได้แล้วเราไปซื้อ อันนี้
พี่ครับ
อันนี้ไปนอนโรงแรมอีกอันนึง
มันสิไปแห่บ่นะ
พี่ครับอันนี้ไข่ลวกนะครับ
เท่าไหร่ครับ
แก้วเดียว
สอง
ถ้าใครชอบสุกกว่านี้อีกนิดนึงเดี๋ยว ให้
พิเศษ
หมดไปอีกไหม
ได้เลยใส่พริกไทยด้วยครับ โอ้นี่มี
แม่น้อยไปซื้อโฟมอยู่
20 บาทครับพี่ ใส่พริกไทยเยอะหน่อยนะครับถ้าชอบสุกนิดนึงนะ
เอาแบบปรุงให้พ่อเองไหม
ปรุงเด้เนี่ย
เดี๋ยวปรุงเองก็ได้มันสิเค็ม
ใส่ซอสกับ
เดี๋ยวมันจะเค็ม
พ่อโรงงานนี่แล้วเจ้าใช้โรงงาน โรงงานใหญ่บ่
โรงงานมันหลายอ่ะ
หลายเด้
คือแบบทางระยองนะ
เอาแล้วเขา
ใกล้เติบเลย
ร้อยกว่า200คนเลย
ใกล้เติบเลย
นี่ก็ได้ครับ เอาเลยครับพี่
อย่างนี้ก็ว่า
บ่พ่อ
ไทยคลิปให้พ่อแม่
ฮะ
บ่มันเป็นหยังสิจบแล้ว
เออ
เอออย่าเฝ้าทายให้โอ้ย
จบแล้วอีกนาทีหนึ่ง
โฆษณาให้ผมด้วยนะไข่ลวกจะได้ขายดีๆ จะกินอะไรครับโอเลี้ยงนะจีน
เอาบ่แม่นเจ้าแรกเลยบ่นี่
ครับ
บ่แม่นเจ้าแรกเลยบ่นี่
โอ้ขายมานานแล้วครับ
บ่แม่นว่ามื้อนี้ไหม
ครับ มาได้เลย
ไข่ลวกเจ้าแรกไหมเนี่ยวันนี้
ครับเจ้าแรกเลย
เจ้าแรกมื้อนี้เลย
ประเดิมเลยที่
ครับ งาน
กำลังตั้ง
อืม
ใส่พริกไทยเลยครับพริกไทยหอมนะ มันเอาหัวใจปอดก็ไปทำอะไร
ต้องใส่พริกไทยก่อน
เอาคือบางคนให้มันแตก
น้ำเลี้ยงจะแซ่บ
กินได้เลยครับสั่งได้เลยชาเขียวชาไทย
ชาเขียวดิชาเขียวชาไทย
เอาชาไทยหวานน้อย
ชาไทยหวานน้อยนะครับ เอา เลยลองดูเลยบ้านนอกบ้านนอก
แก้วปิ๊ก เห็นไหม
มีแจ่วเป๊กบ่
แก้วน้ำชาไหมแก้วปิ๊ก
จีนโอเลี้ยงนะจีน
แยกอิหยังก่อนระบอบไผ่บ่
ครับ
อืม
กินแค่แรกอยู่ยังก่อนเขาก็อีก ครั้งแรกเลย
อยู่ สีขอแม่นบ่
ที่ขอรภูมินะ
สีขอ
ข้าวอยู่เด้ข้าวเดียวเบิด
บ่ขาว
บ่ข้าวเดียวข้าวเดียวเบิด
ครับขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
เอาของพยาบาลคนอยู่พ่อ
เดี๋ยว
กูนะกูนะ
คนเด้ คนไหนบ่
มื้อแลงพ้อกันครับ บ้านอิหยังเกาะแยกอิหยังเกาะ
บันคีรี
แยกคีรีเนาะบ้านคีรี อำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนครับ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
มันนางกินกับเอาแนวบังกันเพื่อสิ
สวัสดีครับ
เจ็บเสียบัง
บ่ต้องเป่า